ครับ สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นกบโจรสลัดนะครับ รุ่นพิมพ์นิยมนะครับ ขนาด 4.5 เซนนะครับ เบ็ดเป็นโอเนอร์สีดำนะครับ เบอร์ 2O พร้อมท่อกาดนะครับ ตัวเหยื่อเคลือบสีด้วยอีพ็อกซี่ใสนะครับ เงางามเรียบเนียนแข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้พื้นท้องถ่วงด้วยเทคนิคพิเศษนะครับ ช่วยลดปัญหาที่ตีเหยื่อไปแล้วเหยื่อหงายท้องได้เกือบ 100% นะครับ ตัวนี้มีเสียงครับ ชั่นตัวนี้สุดยอดครับ หายากครับ ถี่ยิบครับตบน้ำ ลองดู action กันครับผม ตัวเหยื่อน้ำหนักดีนะครับ ตีไกลนะครับ action สับถี่มากเลยครับ ยิบเลยครับ นี่นะครับ ถี่ยิบครับ โจรสลัดลิกเกอร์เลยนะครับเนี่ย หายากมากครับ สุดยอด ตบน้ำเสียงดังชัดเจนนะครับ ดู action นะครับ สุดๆครับตัวนี้ ตัวเหยื่อลอยน้ำนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะครับ